อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิลลซีลายัฎุรรุมะอัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรฎิวะลาฟิสสะมา วะฮุวัสซะมีอุลอาลีม อัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะบะ ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามะอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม อัลลอฮุมะบัลลิกนาไลละตัลกัดริ วะอินนาอะลากิยามิฮาอัลลอฮุมะอินนะกะอะฟูนกะรีมุนตุฮิบบุลอาฟะฟะฟุอันนา ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายครับรายการ สนทนาปัญหาที่ถามนะครับวันนี้มานั่งหลังจากที่ได้ อิ่มเอิบกับเรื่องของการบริจาคนะครับสายแรกครับอัสสลามุอะลัยกุม
จะเล็บมัน
อัสสลามุอะลัยกุม
ว่าอะไรกุมุสลาม
เชิญครับ
รบกวนถามอีกครั้งเถอะ
ครับ
เออคืออย่างนี้จ้ะ เออ น้องสาวเขาน่ะพี่สาวเขามาบ้านเพื่อนรู้จักกันทีนี้เพื่อนเขาให้ข้าวสารพิทยา
ครับ
แล้วก็ข้าวสารพิจารอเขาจะเอาไปให้น้องสาวเขาน้องสาวเขาเลี้ยงลูกกำพร้าทั้งสี่คนแล้วก็แย่อดมากนะอาจารย์
ครับ
ทีนี้เขาจะรับไปแทนน้องเขาน่ะ
อ่า
เอ่อได้ไหมแล้วเขาจะไปให้น้องเขารับอีกทีในเมื่อเขาไปถึงที่แล้วอาจารย์
อ่าก็ก็ต้องแจ้งกับเขานะแจ้งกับเขาหมายความว่าคนเนี่ยรับว่าเกณฑ์ไปนะรับมอบหมายไปเพื่อที่จะไปให้กับน้องสาวนะครับ สามารถทำได้ครับ
จ้ะ
ครับ
แล้วก็อีกข้อนึงอาจารย์
ครับ
คืออย่างนี้จ้ะ หลานเขามามีเมียแล้วเมียเขากลับไปเป็นไทยแล้วไม่มีแฟนใหม่แล้วแต่นี่ว่ามีลูกติดไปคนผู้ชาย ตอนนี้ลูกก็ประมาณหกเจ็ดขวบแล้ว ก็เขาก็ตวงมาทุกปีนั่นนะมาปีนี้ฉันก็ไม่สบายใจฉันก็บอกอย่าตวงเลยหลานเลย
ครับ อ่า
มันไม่สบายใจเพราะเขาไปเป็นไทยแล้วไปเปลี่ยนนามสกุลแล้วอ่ะ อย่างนี้มันก็จะมาจดมาให้ฉันประแกฉันตวงอีกฉันจะตวงมันจะถึงเด็กเหรออาจารย์
อ่า อ่า อ่าผมผมว่าเด็กเล็กยังตวงได้ครับตวงไปให้หน่อยฮะนะ
อ๋อจ้าจ้าจ้า
ครับครับ ครับครับตวงให้หน่อยครับครับ
โอ้สว่างแล้วอาจารย์ด้วยเนี่ยจ้าจ้า
ครับ ครับ
ตกลงตวงนะอาจารย์นะ
ครับตวงครับตวงครับตวงครับ
จ้าอัลฮัมดุลิลลาอาจารย์
ครับ ครับครับขอบคุณครับครับครับอัสสลามุ
ขอให้ เราคุ้มครองจ้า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 
อัสสลามุอะลัยกุมนะ อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามครับท่านอาจารย์ครับ
เขตดุสิตเชิญครับ
เขตดุสิตนะครับ
ครับ
สองคำถามนะครับท่านอาจารย์
เชิญครับ
เอ่อคำถามที่หนึ่งนะครับท่านอาจารย์
ครับ
เอ่อขณะเนี้ยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับท่านอาจารย์
ครับ
แล้วผมจะถามท่านอาจารย์ว่า เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องโควิดนะครับแล้วถ้าเผื่อเป็น บุคลากรทางการแพทย์นะครับ
ครับ
ถ้าเผื่อเขาได้เข้าไปรักษาคนที่ติดโควิดนะครับ
ครับ
แล้วก็เกิดเขา พี่น้องเป็นพี่น้องมุสลิมด้วยนะครับถ้าเผื่อเกิดเขาได้เกิด
ครับ
ติดโควิดขึ้นมานะครับ
ครับ
ผมจะถามท่านอาจารย์ว่า ในขณะที่เขารักษานะครับแล้วก็ติดโควิดเขาจะ ตายใช่เหตุปะครับท่านอาจารย์
ก็ถือว่าเขาทำหน้าที่ช่วยเหลือคนอื่นในขณะที่เขาทำงานตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
เอ่อก็คิดว่าเขาถือว่าเป็นเขาเรียกว่าชะเหตุอาคิเราะห์นะ
โอ้ครับ
เป็นชะเหตุอาคิเราะห์ก็คือว่าเอ่อต้องทำเหมือนอย่างกับทั่วไปแต่ว่าผลบุญเอ่อได้เท่ากับชะเหตุอาคิเราะห์ครับ
เลยครับ
ครับ
โอ้ผลบุญนี่ได้เยอะเลยครับท่านอาจารย์
ได้เยอะครับได้เยอะครับเพราะว่าเขาช่วยเหลือคนอื่นด้วยแล้วก็ตนเองก็มันเหมือนออกสงครามอะนะครับที่เราเรียกว่าสงครามเสื้อเสื้อขาวและเสื้อกาวเนี่ยนะครับ
เลยครับ เลยครับ
ครับอืม
โอ้ถือว่าผลบุญนี่มากมายเลยใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ครับ มากมายมากมายครับมากมายครับอืม
เลยครับอ๋อคำถามที่สองนะครับท่านอาจารย์
ครับ ครับเชิญครับเชิญครับ
เอ่อสถานการณ์ปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันนะครับโควิด
ครับ
สิบเก้า นะครับ เออเกิดมีคนตายนะครับแล้ว
ครับ
ก่อนหน้านู้นน่ะเขาได้ไปละหมาดคนตายนะครับก็จะไปอยู่ในภายในมัสยิดนะครับ
ครับ
คนก็จะมาร่วมขอดุอากันเยอะ
ฮะ
นะครับแต่ปัจจุบันนี้เวลาเกิดมีโรคระบาดขึ้นมาเนี่ยครับ
ครับ
เขาก็ละหมาดคนก็จะน้อยลง
ครับ
มีแต่ญาติพี่น้อง
ฮะ
แล้วผมจะถามท่านอาจารย์ว่าอย่างเนี้ยผลบุญต่างกันไหมครับท่านอาจารย์เมื่อก่อนกับปัจจุบันเนี่ยครับ
คือก็แน่นอนนะฮะก็ผลบุญ ในเรื่องของการละหมาดเขาก็ได้แหละแต่ว่าการละหมาดหลายๆคนเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เขาได้มีคนขอดุอาให้เขามากขึ้นนะครับ
ครับ เลยครับ
เพราะมีคนขอให้มากขึ้นเขาก็จะได้มากขึ้นนะครับแต่ในในกรณีนี้นะครับ
ครับ
ทางการเนี่ยอาจจะไม่ให้ไปรวมตัวกันเยอะเพราะกลัวจะ แพร่เชื้ออีกนี่นะครับวิธีการในการที่จะช่วยเหลือคนคนนี้นะครับ ถ้าเรารับทราบว่าเขาเสียชีวิตในเรื่องนี้ไม่สามารถไปละหมาดได้เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เราสามารถละหมาดกอเอฟให้กับเขาได้ครับอืมครับ
เลยครับ
อ่า แล้วก็จำนวนก็
โอ้
อาจจะเยอะถ้าหากว่าเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะแล้วก็มีคนที่จะละหมาดให้เขานะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งไม่สามารถละหมาดในขณะที่ เขาเสียชีวิตได้หลังจากนั้นเขาสามารถมีคนละหมาดกอเอฟให้ได้ครับ
เลยครับ
ครับอืม
อ๋อแล้วก็ผลบุญนี่ก็ต่างกันเยอะเลยใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ก็ผลบุญนี่นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่า ถ้าหากว่าคนที่เขาไปละหมาดมากนะครับอย่างที่ท่านนบีเคยบอกว่ามีผู้ละหมาด
ครับ
ถ้าถึงร้อยเนี่ยนะครับมันก็จะถือว่า
ครับ
เป็นผู้ที่ ได้ได้ได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ
โอ้ครับครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณนะครับครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮุตะอาลาบะเราะกาตุฮ์
ครับจากไหนครับ
จากทรายกองดินครับ
ทรายกองดินเชิญครับ
ครับอาจารย์จะถามนิดนึงครับว่าเรื่องของลูกเลี้ยงเนี่ยจะออกซะกาตให้กับแม่เลี้ยงหรือพ่อเลี้ยงตนได้ไหมครับ
ลูกเลี้ยงนะฮะเราพ่อเลี้ยงนะครับหรือแม่เนี่ยก็คือไม่ได้นะพ่อเลี้ยงเนี่ยนะ
โอ
คำว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยเขาจะต้องดูแลลูกด้วยนะ
้
นะมันเหมือนนี่กับพ่อ
ครับ
พ่อของตัวเองครับ
เอ่อ แล้วกรณีแม่เลี้ยงเหรอครับ
คือคือถ้าแม่เลี้ยงเนี่ยนะครับเอ่อต้องดูว่าแม่เลี้ยงเนี่ยสิทธิของคนที่เป็นแม่เลี้ยงเนี่ยเอ่อเขามีสิทธิหนึ่งในแปดหรือเปล่า นะครับ
ครับ
นะเพราะว่าแม่เลี้ยงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นผู้ซึ่งที่ดูแลเพราะว่าเขามีพ่อนะคำว่าคำว่าแม่เลี้ยงมันแปลว่ามัน ลูกคนนี้เป็นลูกติดพ่อใช่ถูกต้องไหมครับ
ใช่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 ครับ
นะลูกติดพ่อนะครับงั้นพ่อต้องดูแลดูแลแม่เลี้ยงอยู่แล้วนะครับ คือคือไม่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 ได้นะครับอืม
คือ คือไม่ได้นะฮะ
ครับครับ
แต่ว่าอย่างหลานก็ให้ไม่ได้เหมือนกัน
หลานคือ
ลูกของลูกเลี้ยงก็ให้กับแม่เลี้ยงก็ไม่ได้
หลานคือใครหลานเนี่ย
ลูกของลูกเลี้ยง
ลูกของ อ่า
อยู่ในความดูแลใช่ไหม
ครับความอยู่ในความดูแลครับอืม
ครับผมครับผมขอบคุณครับยิซากัลลอฮุค็อยรอนครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับครับครับขอบคุณมากครับอัสสลามุอะลัยกุม
ครับ ผมสลามตลอด
อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามจากฉะเชิงเทราค่ะ
ฉะเชิงเทราเชิญครับ
ค่ะอาจารย์ถามเรื่องกุรบานนะคะ พอดีเราซื้อส่วน ซึ่งสุเหร่าที่เราซื้อส่วนเนี่ยเขาออกอีก
ครับ
ก่อนก่อนตุลาวันหนึ่งนะคะ
ครับ
อย่างเนี้ยกุรบานเราใช้ได้ไหมคะ
ก็เอ่อถ้าหากว่าเขาถือว่าเขาเอ่อเขาออกว่าถูกต้องนะครับกุรบานของเราก็ใช้ได้นะครับ
แต่เรานะละหมาดละหมาดตามตุลานะคะ
ฮะ ถ้าถ้าเอ่อก็ก็ก็ต้องต้องเราให้เขาเป็นคนไปทำใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะเราซื้อส่วนของสุเหร่าอะค่ะ
อ่าเมื่อเราให้เขาไปทำเนี่ย ให้เขาไปทำเนี่ยมันก็แปลว่าเราเชื่อมั่นเขานะครับเชื่อมั่นเขานะครับแล้วเราคิดว่าเอ่อเขาทำนั้นเนี่ยมันถูกต้องนะก็กุรบานของเราก็ใช้ได้นะครับ
อ๋อทั้งทั้งที่เราละหมาดแบบว่าวันที่เขาทำกุรบานเรายังไม่ได้ละหมาดเนี่ยได้
ครับ ครับเพราะเรามอบมอบไปก่อนจากนั้นแล้วนะเราไม่ได้มอบวันนั้นเรามอบไปก่อนจากนั้นแล้วครับ
โอเคค่ะอย่าจากกันรอค่ะ
ครับครับ ครับขอบพระคุณนะครับอัสสลามุอะลัยกุม
สลามอะลัยกุม ค่ะ
ค่ำที่ยี่สิบห้าเนี่ย น่าสนใจมากพี่พี่น้องขอดุอาให้เยอะนะ เพราะว่านี่เป็นคืนวันศุกร์ด้วย นะครับแล้วก็เป็นวันขี้ด้วยแล้วก็อยู่ในสิบคืนสุดท้ายด้วยนะครับ ซึ่ง เอ่อเป็นเรื่องที่ ประจวบเหมาะกันนักวิชาการบางคนบอกว่านี่แหละคือเกณฑ์ของคืนกอดัดครับ นะดังนั้นก็ขอให้ ได้ช่วยขอดุอากันให้เยอะครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม
ครับอ่อนนุชครับเชิญครับ
อ่าผมจะถามเรื่องวันศุกร์แล้ววันศุกร์แล้วก็ไม่ได้ละหมาดแต่เอาเรื่องวันศุกร์มาถาม จะได้บุญไหม
ก็ได้บุญอะไรได้บุญถามหรือได้บุญละหมาด
เดี๋ยวผมจะมีสองข้อเรื่องวันศุกร์ไปแล้ว
อ่าถามเลยครับถามเลยครับ
เออผมจะถามว่าอะไรซบหน้าอะไรผลบุญในอาจารย์แปลฟังหน่อยที่ทบทวน
ก็คือถ้าผู้ชายเนี่ยนะ ซบหน้าดีที่สุดนะครับ ซบหน้านะเป็นฟอดีลัตนะครับ เป็นความเรียกว่าได้สุนัตนะฮะได้สุนัตในการจัดแถวนะครับแต่ส่วนผู้หญิงเนี่ยนะครับสุนัตให้ละหมาด แถวแถวหลังสุดนะแถวหลังสุดครับถ้าผู้ชายก็หน้าสุดนะครับ ถ้าสามารถที่จะกระทำได้นะสามารถที่จะ มีที่ว่างมีอะไรต่ออะไรไม่ใช่ไปชิงเขานะครับไปดึงเขาลงมาหรือไปชิงนั้นก็ก็ไม่ถูกครับ
และใครใครให้ผลบุญอะไรว่าให้กับใครอะไรอย่างเงี้ย
ใครให้ผลบุญก็อัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ให้ผลบุญกับคนซึ่งที่ละหมาดแถวหน้าเยอะหน่อยนะครับ
ครับแล้วก็อีกอย่างนะ เช่นว่าอิหมัมเนี่ยเขาเป็นอิหมัมแต่ก็อ่านฟาติฮะห์แล้วเกิด
ครับ
อะไร เสียนาละหมาดเนี่ย
ครับ
เราอ่านฟาติฮะห์ได้ครึ่งต้นแล้วเสียนาละหมาด
ครับ
แล้วก็ คนแทนนี่จะไปอ่านต่อหรือว่า ยังไง
คือสามารถที่จะอ่านต่อย้อนนิดหน่อยนะครับได้หรือเราเริ่มต้น นะ จริงๆแล้วสมควรจะเริ่มต้นโดยซ้ำไปนะครับสามารถที่จะทำได้สองอย่างนะครับ แต่ว่าที่ดีที่สุดนั้นนะให้เริ่มต้นอ่านบิสมิลลาห์ใหม่ครับ ครับ
อ๋อเริ่มต้นนะ
ครับครับ
อ่าผมนี่ชอบอยู่ซอบหน้าก็ว่ามีผลบุญ
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะใหญ่โตอะไรไปอยู่ข้างหน้าไม่ใช่
ครับ ครับคือคือคน
แต่ว่า
ครับอืม
ผมไม่ชอบอยู่หลังอิหมัม
อ่า ก็เพราะว่า
เพราะว่าเดี๋ยวเสียแล้วก็แทนไม่เป็นนะ
<laughs> อ่านั่นนั่นแหละนั่นแหละประเด็นนะอ่างั้นคนอยู่ซบหน้าก็จริงแต่ว่าถ้าคนอยู่หลังอิหมัมเนี่ยมันจะต้องเอ่อดูว่าถ้าอิหมัมเขาเกิดพลาดพลั้งไปเนี่ยเราจะได้แทนได้เลยครับอืม
ครับ
ครับขอบพระคุณนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับอืม คนที่อยู่หลังอิหมัมเนี่ยนะครับตรงกับอิหมัมเนี่ยนะครับเราสังเกตเวลาเราดูที่ใน ในทีวีนะที่มักกะเนี่ยมันจะมีคนสองสามคนอยู่ข้างหลังอิหมัมเนี่ยก็สามารถที่จะเตือนได้ถ้าอิหมัมเกิดผิดพลาดหรืออิหมัมมีปัญหาอะไรเขาสามารถจะแทนได้เลยนะครับอันเนี้ย ก็ก็เขาเขาว่าแถวหน้าเนี่ยถ้าเราถ้าเราไม่พร้อมที่จะทำหน้าที่อิหมัมแทนอิหมัมเนี่ยเราก็อยู่แถวหน้าก็ได้แต่ไปอยู่ซ้ายขวาอะไรทำนองนี้นะครับ ศูนย์ สอง สอง สาม ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ สอง และก็ศูนย์ สอง สอง หก แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่นะครับวันที่ยี่สิบห้ารอมฎอนค่ำที่ยี่สิบห้ากำลังจะ กำลังจะหมดไปครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
ครับ จากไหนครับ
จากสะพานสูงค่ะ
เชิญครับ
ค่ะอยากถามเกี่ยวกับเรื่องซะกาตอะค่ะ
ครับเชิญครับ
พอดีว่าที่บ้านมีเอ่อมีอพาร์ตเมนต์นะคะเราอยากทราบว่าต้องออกออกซะกาต ของอพาร์ตเมนต์ไหมคะ
อ๋อไม่ต้องครับอืม
อ๋อไม่ต้องใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
ครับขอบพระคุณนะครับครับครับอัสสลามุอะลัยกุม อ่า มีคนถามว่า วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยคือค่ำยี่สิบห้าเนี่ยมันหมด แล้วก็กลางวันเนี่ยมันจะถือว่าเป็นเป็นเกี่ยวโยงกับคืนกอดัดไหมนะครับนักวิชาการบอกว่าเกี่ยวโยงนะครับเพราะว่าเขาให้สังเกตไงเวลาตอนเช้าเนี่ยแสง ดวงอาทิตย์มันขึ้นนะครับ จ้าก็จริงแต่ว่าแสงนวลนวลแสงไม่ไม่ร้อนนะนะครับอันนั้นเขาก็ถือที่เขาให้ดูตรงนั้นเนี่ยคนก็ถามว่าอาทำไมไปดูตรงนั้นข้อสังเกตตรงนั้นแล้วมันบทคืนไปแล้วเขาบอกกลางวันก็ถือว่าอยู่ในคาบของเวลากลางวันด้วยนะครับก็สามารถดูอ่านได้ตลอดแล้วครับนะ อันนี้ก็มีคน ถามเข้ามานะครับ ศูนย์ สอง สอง สาม ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ สองอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
บ้านได้ครับ
ก็มาเรื่องมานวันนะครับอาจารย์ครับมี
ครับเชิญครับ
มีข้อมีข้อ มีข้อนิดนึงครับอาจารย์ที่ว่าสงสัยอยู่ครับคือว่า
ครับ
เอ่อมีคนพูดว่าหนึ่งค่ำบวชหนึ่งค่ำออกมันหมายความว่าไงครับอาจารย์
เอ่อนั่นเขาส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอ่อผมเท่าที่ผมทราบนะก็คือ
ครับครับ
เอ่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแซอันที่หนึ่งนะครับ
อ๋อ
อ่าครับครับอ่าส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นเขาก็คิดหนึ่งค่ำบวชหนึ่งค่ำเอ่อออกอะไรทำนองนี้นะครับอ่า
ครับครับครับ อย่างนี้
เขาก็
ถ้าอยู่ในประเทศไทยอ่ะ
ครับ
เขาถือหลักอะไรครับอาจารย์ครับ
ก็คือเขาใช้หลักคำนวณเนี่ยนะเขาก็ใช้หลักคำนวณในแนวทางของเขานะครับแต่ในทางส่วนใหญ่ของอุลามะแล้วเนี่ยให้ยึดการดูเดือนเป็นประการสำคัญครับอืม
อันนี้ มัซฮับชาฟีอีไม่ใช่ใช่ป่ะครับอาจารย์ครับ
ก็ทำมัซฮับชาฟีอีเนี่ยให้ถือไอ้ดูเดือนครับอืม
โอเคครับ
ครับดูเดือนครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณนะครับครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อ่าก็ ยังมีเวลาตรงนี้อีกประมาณสัก สองนาทีนะครับที่จะเริ่มถือศีลอดประจำวันที่ยี่สิบห้ารอมฎอนอัสสลามุอะลัยกุม
อะลัยกุมสลาม
ครับจากไหนครับ
จากบางบัวทอง
เชิญครับเชิญด่วนเลยครับ
ย่าจะถามอาจารย์ว่า เราจะเห็นไลลาตุลกอดแบบไหน อยากรู้
ครับก็เราไม่สามารถจะเห็นด้วยตาเปล่านะครับความรู้สึกว่าเรามีความสุขมีความสบายใจในค่ำคืนหนึ่งค่ำคืนใดในสิบคืนสุดท้ายเนี่ยนะก็เข้าใจว่าวันนั้นแหละครับ ครับครับขอพอดีจะได้เวลา
จ้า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 
ครับ
ขอ
ครับครับ
อัลเลาะห์ตอบแทนอาจารย์
อามีนครับอามีนครับขอบพระคุณมากนะครับอัสสลามุอะลัยกุม
จ้า
ไม่มีคำอธิบายนะครับเพราะว่าใกล้เวลาเหลือเกินครับอืม เดี๋ยวจะเลยเวลาครับต้องขออภัยนะครับ
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีห้าสิบวินาที
ครับเกิดจะสามสิบเอ็ดแล้วครับรับสายไม่ได้แล้วนะครับขอขออภัยนะครับ
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลาสี่นาฬิกา
คำถามเมื่อสักครู่นะคือ ความรู้สึกของเราเนี่ยบางทีมันมีเหมือนกันนะครับ
สามสิบหนึ่งนาทีศูนย์วินาที
นะบางคนมีความรู้สึกสบายใจมีความรู้สึกปลอดโปร่งนะครับ
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลา